ตอนนี้นะครับ ขบวนธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะฮะก็เดินทางนะครับ มาถึงเต่างอยนะฮะบริเวณนี้คือตลาดเต่างอยนะครับที่เราเห็นข้างหน้าก็คือ นะฮะ พระธาตุเต่างอยนะครับผม นะซึ่งข้างทางนั้นนะฮะเต็มด้วยนะฮะพุทธศาสนิกชนนะฮะชาวบ้านนะครับ มารอกราบหลวงตานะฮะเป็นจำนวนมากนะครับผม โอ้ประชาชนนะฮะแน่นขนาดเลยนะครับตอนนี้คือบริเวณตลาดเต่างอยนะครับผม สาธุสาธุสาธุร่วมกันนะครับนะฮะทุกท่านนะฮะที่รับชมผ่านไลฟ์สดช่องเสือพามาแล้วก็ช่องเสือพาไปอยู่ตอนนี้นะครับผม
ไอ้รถครับรถเขาเพื่อนนะครับเพื่อนนะครับ
ตอนนี้มาถึงร้านเต่างอยเภสัชนะฮะก็มีนะครับ ชาวบ้านนะจำนวนมากเลยนะครับผม อ้าวพี่เหน่งน้องเมย์ก็มานะฮะ เอาป้า ป้าแตนมานะครับตอนนี้นะครับป้าแตนมาพร้อมกับแอดมินแล้วก็พี่เหน่งเมเดย์นะฮะ ตอนนี้ป้าแตนมาด้วยนะวิ่งไปดักข้างหน้าแล้วนะฮะ
พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะเป็นสิริมงคลได้ค่ะ ที่เหลือวางไว้เดี๋ยวอาสาตามมาเก็บค่ะ พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะแกะเป็นสิริมงคลได้ค่ะน้ำ
ตอนนี้ก็มาถึงเตางอยแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะเพื่อให้ เพื่อนๆนะฮะได้เข้ามามารับชมไลฟ์สด
สู้
แล้วก็มากราบหลวงตาด้วยกันนะครับ
ยังครับยังครับ รอไปฉันทีเดียวพร้อมกันกับหลวงตา ไม่หลวงตาครับหลวงตาหมายถึงหลวงตา ปัจจัยไม่รับนะครับกระเป๋าเอาไว้ข้างหลังเลยนะครับ
พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ แก่น้ำเป็นสิริมงคลได้ค่ะ ที่เหลือวางไว้เดี๋ยวอาสาตามมาเก็บค่ะ
ไม่น่ะ นมไม่พอเลย น้ำดื่มแจกกลับบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อะไรนะ
น้ำวางไว้นะคะ แกะเป็นสิริมงคลได้ค่ะที่เหลือวางไว้ค่ะ
แจกกลับบ้านขวดสองขวดเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงแม่น้ำพุงนะฮะ แม่น้ำพุงก็อยู่ติดกับตลาดสดเต่างอย แล้วก็ อ่าพญาเต่างอยนะฮะ
เอาไปเกียน
น้องตัวเล็กนะฮะอยากมาเดิน นะตามหลวงตานะให้คุณแม่พามา
จะเดิน จะเดินให้ถึงบ้านเลยวันนี้
อ๋อจะเดินให้ถึงบ้านเลย
บ้าน
นะให้คุณแม่พามาส่งตั้งแต่นู่นฮะช่วงใกล้ๆพญาเต่าไอ้พระธาตุเต่างอย แล้วก็เดินตามไปเรื่อยๆนะบอกจะเดินให้ถึงบ้านนะ ตอนนี้ก็ถึงตลาดเต่างอยแล้วนะครับผมนะฮะ หลวงตาจะพักที่ไหนคืนนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ทราบใช่ไหมครับ
ยังยังต้องถาม
ยังไม่ทราบนะฮะ
นี่แหละที่กล้อง
อ๋อต้องถามพี่ก้อง
ต้องจะวางแผนไว้อยู่ เที่ยง
น้ำแกะไว้เป็นสิริมงคลที่เหลือวางไว้อาสามาเก็บค่ะ